สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง หวยดาวนะคะ ดาวโจนดาวปกติดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดาวของเรารอบที่ผ่านมา หลุดจุดๆหลุดเลยหลุดหลุด โอ้ย ดาวเนาะดาว มาเริ่มใหม่ค่ะทุกคน วันนี้สู้ๆ มาดาวได้อะไรดูสิ ทำไปแล้วได้อะไรเอ่ยโอเคมา เริ่มกันเลย นักสู้นักสู้ มาเริ่มกันเลยนะคะ ดาววันนี้มีสองดาวนะคะ เริ่มจากดาว วี ไอ พี นะทุกคน ดาว วี ไอ พี วิ่งด้วยอะไรเอ่ย พันสี่นะคะ วันนี้เลขใกล้กันมาก ก็เลยวินรวมกันเลยนะทุกคนพันสี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเจาะรวมนะคะทุกคนเจาะรวมนะ เป็นเพียงแค่แนวทางไปประกอบคำเออไปประกอบการตัดสินใจนะคะทุกคน อ่านะคะ ห้าก็ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ อ่าศูนย์ก็ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะทุกคน ประมาณนี้ จะมาเพิ่มเติมตรงนี้นะทุกคนนะ วินตรงนี้ห้าศูนย์ นะคะ ประมาณนี้นะทุกคนสังเกตนะคะนี่ถ้าสี่ก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดห้าก็ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ นะคะ ตัวเด่นเดี๋ยวเขียนตัวเด่นให้เลย อ่า ถ้าใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นนะทุกคน เด่นคือศูนย์กับสี่นะคะถ้าใครอ่าถ้าใครไม่ชอบเราจับให้ก็ไปจับเองนะศูนย์กับสี่นะคะ ตัวเด่นนะนี่ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่า ขอให้ทุกคนโชคดี รวยรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ